สวัสดีคุณผู้ชมนะครับอยู่กันในเกมฮอนนะในโหมดเซมนะฮะกับพี่โรเมดเบนนะครับเป็นเมดเบนมิดเลนนะเลนกลางนะครับ ยวงแผ่นนี้ปลอมมาโกงนะเวลาลาดคิ้วหรือว่าดีนาคิ้วได้มันจะดีดซากศพมาใส่นะครับด้านหน้านะไม่มีผลกับยูนิฟที่เป็นคิ้วนะครับแต่ว่ามีผลกับพีโรนะครับจะเป็นมินิสตาร์แล้วก็ทำดาเมจนนิดหน่อยนะ Damn it. Yes. Double tap. Good plan. Your magic won't help you. Now. Drain life, leave the blood. We bring death. Drain life, leave the blood. I hope they try.

ยายนผมกลัวนี่มาอีกรอบอะไมล่าเนะนี่ย Alah, dia ไหนคนมันจะมาลงให Eller, ้ผมวะไม่เห็นเลยเล่นยากอ่าเจอเป็นดวงเนี่ย I will drain your mana. Then, I will break you. If they will not be led to slaughter, then the slaughter shall find them. I will drain your mana. Then, I will break you. are okay, yes, if they will not be led to slaughter, h s มันเป็นเพซิเลนล่ะรถเกาะผมโคตรบางเลย

Những người mà làm việc. Time to fly! Time một fly! Time Không có ninja à? บนกำลังไปเล่นได้ไหมไม่มีวาร์ปนะนินจาอยู่กลางมีตัวดึงคีบหรือว่าอะไร,รว้างตอนนี้นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ดวงเข้าหลัง

เกมนี้ผมว่าผมต้องเล่นสะท้อนเอาสะท้อนมาเล่นเลยครับไม่ไม่ทำของของฟางนะพวกสายฟ้าพวกขวานเด็กใจไม่น่าออกอรัผมว่าผมชนไปเลยดีกว่าไม่มีวา Thank y ้า เอาอยู่ก็เอาแม่เดี๋ยวเล่นบนยูได้เซฟเซฟไว้เราไปนอนเดี๋ยวเก็บอันตรายฆ่ามันตัวเดียวน่าจะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปคีบกลางเขาไม่หมายถึงฟาร์อมไปก่อนก็ได้เดี๋ยวเล่นบนเดี๋ยวเซฟแล้วไม่ออกว่าโอเคโอเค ตั้งหายนะโอเคผมเน้นสองสามนะครับทุกคนสกิลหนึ่งแค่เลเวลเดียวพอแล้วบนหายมันได้บิ้งสองตัวเราไปนอนบวกด้วงนินจาด้วงอยู่กัา เลยไปนอนอาไไม่ได้ฝานด้วยน่าจะหลออแก๊งที่ไหนสักที่ <Yes. S 1> น่าจะแก๊งเรา <c oughs> เพราะว่าทามิงมันมันมันทำวิงมาแล้วมันไม่ได้เล่นก็นปล่อยมันจมมีวาร์ปซ้อนอยู่ใช่ไหมทางกาน เห็นแล้วว่าเดินได้นะผมช่วยได้อยู่มันอยู่คนเดียวเดี๋ยวกูเดินเข้าป่าฮะ i hope they try magic. I will train them. Make me. Oh, Pombole, Pombole. This will be Swiftly. The shroud, defend your buildings, damn it. I will drain your the legion have destroyed you. I a I try. Why, you know, or The, you the, the hell born have destroyed regeneration. I will train them all. Good plan. Can't even go on I you are. Who's the next?

รอดูดวงอยู่วะรู้ไม่จะโผ oh yeah, ว่าโอ้โหเย้เยอะว่ะอำคัมมิงโฟกัสเราไปหน่อยตายแล้วตายแล้ว lê lê được đấy, lê lê, lê được. tỏi đây bao? bĩnh ngầu vậy đó. bĩnh hai tuờ, bĩnh dấu nhung quá. okay, tôi

Line, <coughs> <coughs> Magic help you now. Now's not the time for solving. Yes, who's next? Swiftly, Swap the troll. Don't <coughs> worry. <Magic. coughs> ไปกลางอ่ะกลางใช่ใชเด่นได้ปะเล่นได้ปะได้ปะมาช่วยเพื่นหนันตีใส่สักตัวหนึ่งดวงกันเล่นไว้เล่นไว้คียนี่มันเออยยูดู

จะเกี่ยวเรื่อยเลยจับยากวะหนีเก่งกันจัดเลย I train them all. <laughs> <I'm hungry> <laughs> <dead>. <laughs> I hope they try magic. I will train them all. Yeah. <laughs> you think magic is your ally? Good. คนน้องน,นี่ฟาร์มชิวแล้วส่วนวิทเล็กก็กระทาฟ้านินจายังไม่ได้หนูโอเคโดนกูอีกอ่ะกูบอกเลยโดนกูอีกแน่นินจาไม่ประมาทวาลนะล้อตีอันนี้เด่นหน่อย <c oughs> มาแล้ว <c oughs> โอ้ยเฮีโร่อ้วอาวแตร์แล้ไปนอนแตร์อ,ตอะไรวะนี่ไม่เมดมิดเลนกูค,คือแบบอะไรอ่ะ ยังไม่ทำอะไรเลยเนะี่ยจะชนะแล้วเหรอดินกลางออกปะจะตีคองกันปะ กูตามด้วงอยู่เราไปนอนไม่ยอมเข้าถ้ากูแม่นติ คือทีมผมเขากดกันมาเป็นตี้เลยนะตี้สีเยอะจัด ย plane. ังไงก็ต้องทำแยกล่างอะเอามาปลดแมลงส่วนท่านกับนินจาแฮมเมื่อกี้ าม,มาตีของมาซีเวอร์บูลเล็ตวะราจะไปนอนบีจะบีมีวอร์ดไงตรงเนี้ยตัวเวทเราต้องระวงังช่วงมันบีจะบีเ<ว><ว>ดินมาบิ๊กหนีเลยอะ มไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรบอกไว้เอ้ยเมดเมดมึงมาเก็บปะมึงเอามือเก็บแล้วมึงต้องตีบ้านขึ้นบ้านนะคนได้ได้ไ,ได้ได้ได้เมดเอกไปขึ้นขึ้นล่างกันบอกมีปัญหานี่น่าจะเป็นไฟชี้ตาแล้วไฟสุดท้ายแล้วไม่มีนะไม่เป็น

เล่นไม่ได้สิบมิต่อได้ปะดวงตายอยู่อ่ะน่าจะได้อยู่ไปเรื่อยๆซื้อเกิดไม่ไหวแล้วนะกูย,ยืนไม่ได้แล้วเราไปนอนเล่นได้ย,ยินใจยังอยู่เถอดดีกว่า ตรงนี้มีป้าบ่อนะมีอยู่เปล่าไม่มีบอนแต่แม่งรู้อะเมื่อกี้กูเดินมามันรู้น่าจะมีตรงนี้ด้วยเป่าเต็นปะแต่กดเฮดต้อนเอาแล้ว เดินมา,าม,มันแรงมันโดนรถเกาะต้องให้ทัพทำลบลบไอแมลงมันไม่ไร้าผมออกยกร่างมาแล้วขอบีให้เธอให้เธอหมดเลย going to save you. The legion have destroyed a hellborn tower. Yes. They will not be led to slaughter than the slaughter. And the ไฟใ,ใหญ่ๆชัวแน่นอนอะคือแบบถ้าได้คอมสักงสองสามตัวนันต,ตัดแบบตัวสำคัญเนี้ยทข้ามล่าไม,ไ,มไม่ไม่ไม่แบบไม่ฝืนจังหวะอันติยื้อแบบรอคนนอตอันติแล้วค่อยอันติตัดคนนอตอีกทีหนึ่งนะล่างไหมปล่อยเพื่อนตายอะไรเงี้ยยอมแรกอะประมาณนั้นนี้ างด้้วยยเฮจะเปลี่ยนเ,เข้ากลัวกู <c ười> ไม่มีคอมเหรอโ้เอดเปิดอะไรของมันนูนี่คือการเปิดเลย <c ười> ทำไมถึงเปิดอย่างเงี้พอแล้ว <c ười> ทำไมมันถึงเปิดด้วยอันติมอยล่ะเาผมไม่เข้าใจไม่รู้เหมือนกันเออแบบมันแปลกเออแจกแล้งมันแรงมันคอมโบรถเกาะนินจะออกจะเกาะมาไล่ตีแล้วเดี๋ยวก็ตายแล้วอืมใช่ที่จริงถ้าเราดีเล็กี้สักหน่อยน่าจะไม่รอดดีนะต้นกลางเกมกับต้นเราเล่นได้ ผมเผื่อไว้ก่อปิดม็อกอ้ไรก็ไม่รู้ถ้าเลือผมเยอะกวานนีะ้ไฟเมื่อกี้ผมน่าจะอยู่ได้นานกว่าน,นี้หมดระเบิด Lord, orse, ลหลอดกูทำอะไรสเปียร์ซันเดอร์เฮ้ยระหว่างฟอร์สฟิวกับไอเนี้ยน่าจะเฟี้ยวกว่าปะไอที่มันกดลมมาแรงเองได้เอ่อแมทเมดเหรอ <c oughs> ก็ดีนะอ่าแมทเมดน่าจะโอนะไม่อยากโดนถอยมาให้ได้นะเดี๋ยวกูดันบนเอง <c oughs> กำลังไปกำลังไป เลยครับเฮ้ยเฮ้ย,ยา่าบันเบร์นาบันภับนี้ให้เธอโอ้ออตอน,นี้เรามีโคโน่เหรอนี่ยลืมไปเลยภาบนี้ให้เธอมีโลลมมัมานี่มาเียเฮ้ย เราไปนอตายเีะเราเนอตายตัดดุ้งตัดดุ้งเออป้อมตีตายแรงยังวะแค่นี้จุดประสงค์เราแน่นแท้ครับยิ้มย้อนจริงๆสไลดเกี่ยวนี้ก็ประมาณนี้นะครับหากดูเราชอบใจอย่าลืมช่วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด s u b สไครต์ผมด้วยนะพี่พ่างไงขอตัวครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับธนร์นาเมน็ดๆไปฮะ